มื้อนี้อั่นมาตั้งแคมป์อยู่ทะเล เออเอารถมาสองคันอืมรถอีน่าเลี้ยงมาสองคันมึงแน่เขาเฮ็ดอะนะเขาเฮ็ดให้คนจอดคืนละสี่สิบจอดอัน จอดไอ้แบบว่า จอดแล้วมาเซาเนี่ยมีแต่รถแนวเดียวกัน คนน่ะสิขี่รถนี่เนี่ยพอตู้มาแล้วติหั่นน่ะ คุณน่ะคันนั่นน่ะรถตู้เก็บรถอีนาเลี้ยงเอามาสองคัน เอาเอาน้องหลับแล้วลูกหลานอย่าลีตัวน้องเอาข้าวหลายเด้อน้องสิหลับแล้ว เดี๋ยวแม่มันสิเอาขึ้นไปเทิงรถแล้ว เสียบไฟ เออ เสียบไฟแล้วก็มีแอร์รถรถอันนี้นะเขาเฮ็ดห้องห้องให้เราเสียบไฟ เสียบไฟเสียบน้ำมีแอร์อืมงอนนอนอยู่ป่ามื้อวานนี่ว่าดีหลายมื้อนี้นอนอยู่ทะเลจั่งสิดีตรงว่าเอ้ยดีกว่ายาว่านะอันนั้นมันร้อนมันยุงหลายมีความสุขหลายเมื่อคืนเพิ่นว่า อืมเพิ่นนอนเพิ่นมีความสุขหลายอุ่นละอายทาครีม <laughs> ไปทาคือเขาทำไมมันสิดำได้ล่ะ อะไร หลายอยากนอน นั่นทางอ้อมภูโอทะอ้อมทะเล อืมอ้อมทะเลรถเขาแล่นอ้อมไปเฮ็ดเป็น อันนี้เฮ็ดเป็นอันนั้นไปเฮ็ดเป็นจอดทีละคันละคันฟากกันไป เออใกล้ๆทะเลบัดนี้อ่าก็สิลงหาหอยเด้บัดนี้หาหอยหาปูหาปลาน้ำเกาะพุ่นน่ะหอยนะนี่ไอ้บูมเอาเลาะอัน เอาเลาะหม้องนี้ได้นะจากอันนี้ค่ำมากก็สิน้ำลงล่ะ อืมค่ำมากก็สิน้ำลง แล้วก็สิลงหาสิลงหาหอยหาปูนะจากหน่อยอื้อกะสิค่ำกะสิน้ำทะเลลงบัดนี้ผู้อยากตกปลาก็ตก เออ ผู้อยากกินเหล้ากินเบียร์ก็เฮ็ดแล้วมาเขาเฮ็ดให้จะมันเฮ็ดดีหลายว่ะเออมื้อนี้เลยสิพากันนอนนี่เลยบ่พากันนอนโรงแรมพากันนอนอยู่โรงรถคนละคันนี่ล่ะสายให้เบิ่งอันฟากกันไปก็ที่ของผู้หนึ่งอืมที่ของผู้นั้นฟากไปเพิ่นก็ที่ของผู้หนึ่งแล้วเป็นระยะระยะไปเป็นระยะระยะไปคนละคันละคันละคันอ้อมทะเล อืมอ้อมทะเลทะเลไปห่มเย็นดีดียังวะเออห่มเย็นดีเอาบ่นอนติ แฮ่ฮ้อนอยู่ โอ้
ไปเอานม
อันล็อกนั่นหันก็สิมาจอดคันหนึ่งท่านได้มาฮอดเที่ยล็อกนั่น
เอานมมาให้น้อง
ล็อกนั่น
น้องอุ้มน้องไว้ให้แม่
ตะเกียบท่านได้ฮอด ตะเกียบบ่ทันได้ฮอดเที่ยล็อกนั่นสิจอดคันนั่น แม่นรถตู้เกียบบ่หั่นน่ะนาง
บ่
เด้อ แกเขามา
มีส่องเขา
ซองเขาเขาติเขาซองนั่น
บ่แม่นหนทางส่อง
บ่แม่นหนทางติน้อยโอ้ อุ้ยเขาเรียก บ่ได้มองดีคือเฮาตอนนี้เขาเรียกบ่ได้มองอันทะเลคือเฮา เขาอันนี้เฮาอยู่ติดริมทะเลไทย
จองไว้
อืมเฮาจองเอา จองก่อนเขาอันนั้นเขาจองรุ่น ในบ้านเมียง เอาหำหันบ่แม่นหมองอาบน้ำเขาติ โอ้ยเฮาอาบหันก็ได้ ฮะ
อาบดี ห้องอาบเนี่ย
ห้องหันน่ะ
เออ มื้อเช้านี่ก็อาบจังซี่
เออนั่นล่ะก็ไปอาบหันขี้หันได้บ่
ได้
เออให้ไปอาบหัน เฮาใกล้ตัวนี้อีน่าเลี้ยงเรียกขี้จ้ะน่ะ ผู้ใดกันเขาเจ้า ของเขาเจ้าก็บ่ดีคือของเฮาปานใดของเฮาใกล้ทะเล อืมพุ่นน่ะไปพุ่นน่ะ เลี้ยงกันไปพุ่นน่ะ เป็นร้อยคันพันคันพุ่นได้อ้อมทะเลนี่ก็มันเขาเจ้าเฮ็ดดี โอ้มองขี้มองเหี่ยวใกล้ของเฮาตอนนี้เฮาไปอาบหันขี้หันก็ได้ ศูนย์ใหญ่เขาเจ้า ศูนย์อาบน้ำใหญ่ ที่ใกล้หมองเฮาพัก เฮา ตะเกียบบ่ทันได้มาเที่ยสิมาจอดอีกคันหนึ่ง มองหันคันหนึ่ง เออ เขาเจ้า นี่ล่ะ เย็นดีหลายเย็นดีหลายใครก็อยู่ ภูเขาอยู่โอ้อยู่อั่น มองไปเล่นน้ำเมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อน น้ำนี่ก็สิตายเป็นลมเป็นแล้ง ใกล้หมองอาบน้ำนะ ใกล้หมองอาบน้ำมองขี้ ใกล้หมองอาบน้ำมองขี้ โอ้ยเป็นตาคักหลายบัด ใกล้หมองอาบน้ำประตูซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามาอาอาม อืม ซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามาอาอาม มองขยะก็ใกล้ๆ มองขยะก็ใกล้ๆ เอาใส่ยายเลี้ยงไปเปิดเครื่องเสียง ยายเลี้ยงไปเปิดเครื่องเสียงว่าท่านได้ลงมา เออเท่านี้หกหกนาทีเราบายกันเด้อ บายเพื่อนๆ